โอ้โอ้โอ้
หนึ่ง
โอ้โห
มาแล้ว
โอ้โห สี่ตัว โอ้ไดโนเสาร์หุ่นยนต์ของไดโนทั้งสี่ตัวสมบูรณ์แบบ สวัสดีครับวันนี้น้องไดโนมาทำอะไรครับ
ทำไมครับ
เล่นไข่ไดโนเสาร์ครับ
โอ้ไดโนจะมารีวิวไข่ไดโนเสาร์เหรอครับ
ครับ
มีไข่อะไรมั่งครับเนี่ย
ไข่นี้ไก่นี้ไก่
คืออะไรล่ะครับไข่อันนี้อ่ะ
ไข่ไดโนเสาร์เนี่ยไข่ไดโนเสาร์ไข่ไดโนเสาร์
หรอ มีตัวอะไรมั่งครับเนี่ย รู้ไหมในนี้มีตัวอะไรมั่ง
ไดโนเสาร์
หรอ
เนี่ยพันนี้เนี่ย
อยากรู้จังแกะกันเลยไหม
กัน
ไดโนลองแกะสิอันไหนก่อน
อันนี้
โอ้ก็โอ้เล่นใบใหญ่เลยเหรอเป็นกระปุกออมสินได้ด้วยเหรอ เนี่ยใช่ไหม เอาไว้ไปโรงเรียน
ไข่ไดโนเสาร์
อ๋อเป็นกระปุกออมสินด้วยไหนโชว์ดิรูกระปุกออมสินไหน ไหนขอดูรูหน่อยรูหยอดเงินอยู่ตรงไหนรูหยอดเงินอ่ะ
ไข่ไดโนเสาร์
โอ้มีรูหยอดเงินด้วยไหนพ่อขอดูรูหยอดเงินหน่อย โอ้โหกลับมาจากโรงเรียนมีตังค์เหลือต้องหยอดออมสินนะเนี่ย
เป็ด
ใช่ไหม
เป็ด เป็ด
เปิดแล้วครับใครช่วยให้แม่ช่วยไหม
พ่อ เอาชี้มือนั่นนี่
เหรอ พ่อก็จิกตังไดโนไปซื้อนี่แหละ ฮะ
นี่ไข่ไดโนเสาร์
อะไรนะ
นี่ไข่ไดโนเสาร์
มา
โอ้โอ้โอ้
หนึ่ง
สองสาม
โอ้โห มีไดโนเสาร์จิ๋วเยอะเลย โอ้โหให้กล้องดูหน่อยครับให้เพื่อนๆดูหน่อย มีตัวอะไรมั่งครับ
ไดโนเสาร์
โอ้ได้อันนั้นไปแล้วอันนี้ไม่ต้องเอาแล้วมั้งสี่อันเนี้ย
ไม่เอา
เอาด้วยเหรอ
ใช่ไหมครับ
ถึงฝีมือแม่อีกแล้ว โอ้แบะตรงนี้สิลูก
ตรงกลางตรงกลาง
เฮ้ยมีไข่เล็กด้วย มีไข่เล็กด้วย โอ้โหมีของไหม
เขาให้แผนที่มาด้วยนะ
โอ้โหเป็นเกมเป็นเกม
แผนที่เกมใช่ไหม นี่มีบอกชื่อพันธุ์อะไรด้วย
โอ้โห
มีของเล่น
กลางไหมกลางไหม กลางไว้เลยไหม
เฮ้ยไข่ใบเล็กมีแหละโอ้มีไข่จิ๋วไปอีก โอ้โหเก็บไว้เก็บไว้ เล่นเกมลูกมีลูกเต๋าไหมลูกเต๋าอะ
ฮะ
ลูกเต๋า
รู้จักลูกเต๋าไหมรู้จักไหม
ไหนอ่ะ
สีแดงอ่ะ
นี่เหรอ
ใช่
เนี่ยลูกเต๋าเนี่ยกัน
เหรอมันเป็นแผนที่อะไรแทงอะยอเดี๋ยวกลางคืนมาเล่นกัน ใครจะชนะ
อะไร
ไหนดูที่มีอะไรบ้างอะมีตัวอะไรบ้างมีพันธุ์อะไรบ้าง มีลูกเต๋าด้วย ไม่ คงไม่สนใจเกมแล้วครับ
นี่ยังไงอ่ะ
เล่นยังไงแล้วเหรอเดี๋ยวให้แม่สอนคราวนี้มาดู ก๊อกใคร แกะเพิ่มอีกไหม ให้แม่เร็วให้แม่ช่วย
เปิดได้
เปิดได้จริงอ่ะ
ไม่ เนี่ยเปิดได้เนี่ย
เก่งจริงๆไหนอ่ะ
อะไรอยู่นั่นไหน เปิดไม่ได้
อ้าวให้แม่เลย มาแล้วไดโน
อะไรอ่ะ
เดินให้หน่อยครับ ระวังมันหลุดออกมานะอู้
โอ้โห
นี่อะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
ที่ในรถ
โอ้ไดโนเสาร์หุ่นยนต์
มันมีขายด้วย
เหรอ
อ๋อเขาบอกว่าเขาต่อมันอ่ะจะออกมาเป็นแบบนี้ รูปนี้ตัวนี้
แกะไม่ได้
ไดโนดูตัว้นี้นะเดี๋ยวเราต้องต่อเป็นตัวนี้นะ
โอ
จะไม่เอามาแกะเลย
แม่ได้งานอีกแล้ว แม่ได้งานอีกแล้ว
ให้แกะแน่หน่อย
โอ้โห
งั้นเราแกะให้ครบก่อนแกะให้ครบก่อนเดี๋ยวเราค่อยประกอบ
นี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
สะพานลูกเอาไว้เล่นเกมเมื่อกี้ เรียงโชว์สิ
อย่าให้หายนะนี่เขาบอกวิธีการ ทำ
ว้าว
เอาตัวมาประกอบเป็นตัว
อันนี้อะไรอ่ะน็อตเหรอ น็อตเนี่ยกัน น็อตน็อตสะพาน อะไรอ่ะ
ไข่มัน
น้องเราใส่น็อตอะ แม่น้องเราใส่น็อตก่อน
ลองประกอบ ช่วยกันลูกช่วยกัน
เขา
แกะอีกตัวแข่งกับแม่ไหมให้ประกอบเสร็จก่อน ก็มีสกุไลเด็ก
นี่ไง เอาไม่มี มีไม่ใช่เหรอ
เนี่ยมันมีรูปแถมมา
เขาให้มาไม่ใช่เหรอ
รูปแถมมาสกุไลเด็กอยู่ไหน
เนาะแต่คุณเด็กเมื่อกี้ไม่มี
นู่นไงนู่นไงโอ้โหน้องไดโนซ่อนครับ แม่แกะอีกตัวให้แม่แกะอีกตัวดูที่ตัวนี้
ให้แม่แกะตัวสีอะไร
นี่ สวย
แม่ดูก่อนคอยาวอยู่ไหน
ไดโนนี่สีอะไรเนี่ย
อันนี้ชีเล็กเหรอ
ไดโนนี่ไข่สีอะไรครับ ไดโน ไดโนสีอะไร ไดโนอันนี้ไข่สีโอ้โหไม่สนใจแล้ว สีอะไรครับ
สีเขียว
แม่แกะสีเขียวเลยแข่งกันไดโนเฮ้ยไดโนเอาสีนี้คนละสองฟองใครประกอบเสร็จก่อนกัน
ไม่เหมือนของไดโน
ไม่เหมือน แต่ละสีไม่เหมือนกัน
แม่ หนูแกะไม่ได้อ่ะ
ค่อยๆสิลูกยังไม่ทันประกอบเลยอันนี้แบบใครเนี่ย
แบบของแม่
มาดูแบบ
ดูหน้าเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาไง
แกะไม่ได้ ไม่เอาตัวนู้นโนตัวนู้น แต่ให้แม่แกะให้เสร็จแหละโนแกะไม่ได้ดี ไดโนแกะไม่ได้ดีลูก
อย่าปนกันนะ
ฮะ
อย่าปนกันนะ
โอเค
ปนกันแล้วน่ะปนกันแล้วน่ะโน้แกะตรงนั้นก็ปนกันแล้วน่ะ ใช่ไหมโน้ไม่ทำตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะ
เหมือนกันเลยอ่ะเหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือนกันเลยเหรอไม่เหมือนลูก คนละพันธุ์ครับคนละสายพันธุ์
ใครอ่ะ
ฮะของไดโนครับ เป็นฐานลูกเป็นฐานที่เขาตั้งได้ด้วยเขาจะมีฐานด้วย
ใส่ตรง ใส่ตรงไหนแม่อ่ะ หางอ่ะ
นั่นแหละลูกไม่ผิด
พาลอยอ่ะ
นี่ไงลูกมันต้องตะแคงงี้ ออกก่อนใส่งี้ โอเคเอาบีบเข้าไป บีบไว้ กดเข้าไปโอเคเอาน็อตใส่เอาน็อตใส่ เอาน็อตใส่กับลูก น็อตใส่ตามลูก น็อตใส่ตรงลูก จับให้ตรงลูกได้ไหม โอเคนั่นแหละได้แล้ว อีกตัว สกุไลหมุนสกุไลหมุน สกุไลหมุนลูก
ไม่เลย
พ่อว่าผิดด้านหรือเปล่า
ใช่
ขาพ่อใส่ผิดด้าน หมุนนะหมุนให้แน่นหมุนน็อตให้แน่นลูก
นี่
ตรงนั้นแหละหมุนให้แน่น พอจับนี้ให้ตรงรูครับลูกตะแคงก่อน นี่นะจะเราจับหมุน ทำดีให้ตรงก่อนลูก ปึ๊บหมุนหมุน โอเควิศวกรน้อยโอ้โหเสร็จแล้วครับหนึ่งตัวโชว์หน่อยสวยไหมโอ้โห หนึ่งตัว ตัวไหนอีกครับเจ้าตัวไหนอีก
นี่เดี๋ยวมันจบ
โอเค มาเลยยกมาเลย ช่วยพ่อประกอบหน่อยสิ ช่วยกันดิเราต้องช่วยกันประกอบ
ทำไมน็อต หาตัวนู้นนะ
เหรอ โอ้ตัวที่สองกำลังมา อันนี้สองเขา นั้นเขาเดียว
ตัวนี้อ่ะเหมือนกันเหรอ
ใช่นี่สองไม่เหมือนครับอันนี้สองเขา โอ้โหแน่นปักเลย
เนี่ย
โอ้ใกล้เสร็จแล้วตัวที่สอง
น้อยเห็นอันเนี้ย น้อยเห็นอันเนี้ย
โอเคถูกไหม
พ่ออยากคุยสิ
อ้าว น็อตทรายอ่านแล้วมูลครับ
นอนไม่ได้
ได้สิลูกพ่อช่วยจับ ตรงลูกหมุนบิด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  แน่นยัง
ได้แล้ว
โอเค โอ้โชว์หน่อยครับเสร็จสองตัวแล้วโชว์หน่อย โอ้โหมีสีอะไรบ้างครับ
สีเขียว
กับสี
สีฟ้า
โอเค ตัวที่สามเอาอีกไหมหรือพอแค่นี้ พอก่อนไหม เอาอีกเหรอโอเคมา
เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับ
เหมื
เหมือนยังไงนี่มีสองเขา
อนกันไหม
อันนี้มีเขาเดียวไม่เหมือนครับ
เหมือนเนี่ย
ต้องลองประกอบเสร็จ
สีเขียวเนี่ย
ไม่เหมือนครับ
สีเขียว
อันนั้นเขียวอะไรเขียวส้มอันนี้เขียวอะไรเขียวน้ำเงิน มาแกะถุงเลยแกะถุงเลยจะได้รู้ว่าเหมือนไม่เหมือน
ฮะ
มาแกะถุงเลย แกะได้ไหม
ไม่ได้
อ้าว
ถ้าไม่แกะ
โอเค
ถ้าแกะแม่
เอาหมุนดิหมุนหมุนน็อตหมุนน็อต ขันน็อตเร็ว
ไหน
ขันน็อตให้แน่น โอ้ยเอาไขเร็วไขเร็วไขให้แน่น
ไหน
ไขแขนให้แน่นจะเสร็จแล้ว
ไหนแกะนะ
สกุลไขเร็ว
ไหนพ่อนี่
โอเคไขเร็วจะเสร็จแล้ว มา ตัวที่สามโชว์หน่อยเสร็จแล้วสามตัว โอ้ไหนดูดิดูดิดูดิ โอ้เสร็จแล้วครับสามตัวเหลือตัวสุดท้ายแล้วภารกิจตัวสุดท้าย
ทำไมพูดได้ร้อง
เดี๋ยวนี้ต้องตั้งบนไข่ลูก
ฮะ
ต้องตั้งบนไข่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเสร็จแน่เสร็จแน่เสร็จแน่อ้าว ให้พ่อใช่ไหม <laughs> นี่แม่เลี้ยงแล้วลูกเสร็จแล้วสี่ตัว โอ้ไดโนเสาร์หุ่นยนต์ของไดโนทั้งสี่ตัวสมบูรณ์แบบโอ้ ไดโนเสาร์ มาเร็วเร็วเร็วสวยไหมตัวไหนสวยสุด ตัวไหนสวยสุด ง่าย โอ้โห อันนี้พันธุ์อะไรครับ
กันยาวยาวพริก พริก
ไหนมีตัวอะไรมั่งครับ
ตัวนี้
ประกอบเสร็จแล้วมีพันธุ์อะไรมั่งครับ มีพันธุ์อะไรมั่งครับ มีพันธุ์อะไรมั่งครับ ไหนอะเด็กอะรู้จักไหมมีพันธุ์อะไรมั่งอะ ฮะ ชอบไหมครับ รี
ทำไมตัวนี้ตายหมดเลยอ่ะ
เอา ตั้งไม่ได้สิก็ตั้งบนเตียงก็ต้องตั้งบนโต๊ะ
ทำไมนี้ได้ไหม
ได้ครับอ้าวใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้น้องไดโนด้วยนะคร
ครั
บั
บ บ๊ายบาย
ไหนบ๊ายบาย บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
กดยังไงนะแม่บอกกดยังไง
คนละใครเลยนอนละครับ
<laughs> สั่นกระดิ่งยังไง
จริงๆครับ